ใครที่อยากมีผิวใสไร้สิว ผิวเด้งกระชับเต่งตึง และคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวมาทางนี้เลยค่ะ ครีมขอแนะนำนะคะ ทางเลือกใหม่ของดีมีคุณภาพราคาก็ไม่แพงอีกด้วย ก้อนนี้เลยค่ะ สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กาวเครือขาว จากแบรนด์ HAPCEN สยบทุกปัญหาผิวหน้าพัง สรรพคุณของเขานะคะ จะช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ทำความสะอาดผิวหน้านะคะได้อย่างล้ำลึก ทำให้ผิวหน้านะคะขาวใสเนียนนุ่ม กระชับรูขุมขน ผิวเด้งเต่งตึง กำจัดทุกปัญหาของสิว ต้านริ้วรอยก่อนวัยนะคะ และยังช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกอย่างง่ายดาย พร้อมการบำรุงเต็มที่เลยค่ะ เพราะทางแบรนด์เขานะคะ เขาได้ใส่ใจนะคะในการคัดสรรสารสกัดจากธรรมชาติ ไร้สารปรุงแต่ง แล้วสารสกัดหลักๆของเขาเลยนะคะ ก็คือมะเขือเทศ สารสกัดจากสมุนไพร กาวเครือขาว น้ำผึ้งแท้และกลีเซอรีน นี่คือกาวเครือขาวนะคะ เห็นไหมคะขาวๆ และนี่คือกาวเครือขาว ลองฟอกหน้าครั้งแรกครั้งเดียวรู้เรื่องเลย ว่าสบู่ของเขานะคะ ไม่ได้มีดีแค่สารสกัด แต่กระบวนการของเขาเนี่ยมาในรูปแบบของธรรมชาติ จะบอกได้เลยว่า เขานะคะจะมีการตากสบู่เนี่ยที่นานกว่าสบู่แบบอื่นถึงกว่า หนึ่งร้อย เท่าเลยนะ คือจะสัมผัสแรก ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้ใช้เนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยถึงการเปลี่ยนแปลงบนผิวหน้าของเรานะคะ ไปค่ะ ไปล้างหน้ากัน เดี๋ยวครีมนะคะจะล้างหน้าให้ดู ครีมจะให้ดูว่าสบู่ของเขานะคะทำความสะอาดเนี่ยค่ะ เมคอัพของครีมอะได้อย่างออกหมดจดเลยนะ นี่เลย เมคอัพนะคะ บนใบหน้า เราไปทำความสะอาดกัน
หืม สบู่กลิ่นหอมมาก วิธีใช้สบู่ล้างหน้านะคะ ก็มีไม่กี่ขั้นตอนเองค่ะ หนึ่งนะคะ ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าหนึ่งครั้ง สอง ฟอกสบู่ให้เกิดฟองแล้วนวดที่บริเวณใบหน้า สาม นวดเบาๆนะคะ หรือบริเวณที่เกิดสิว หรือจุดที่มีปัญหาของผิวหน้านั่นเอง และ สี่ ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ เพียงแค่นี้เองผิวหน้าของเรานะคะ ก็จะกระจ่างใสเรียบเนียนชุ่มชื้น อุ๊ย เลิศอะ หอมมากมาก ชอบจังเลยกลิ่น
นี่นะคะ และนี่ครีมก็ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าตอนที่แบบเราฟอกหน้านะคะ เราจะรู้สึกแบบผิวจะเด้งๆนะคะ แต่ตอนที่เราล้างออกแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกแบบผิวของเราค่อนข้างที่จะตึงที่จะแบบว่าเต่งตึงนะคะ แต่ไม่ได้แห้งตึงนะคะ เพราะว่าเขาอะมีกลีเซอรีน จะช่วยในการคงความชุ่มชื้นของผิวไว้นะคะ จะบอกว่ายิ่งเราใช้ต่อเนื่องไปนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เราจะเห็นผลได้เลยนะคะ ว่าผิวหน้าของเรานั้นกระจ่างใสขึ้นรอยสิวก็คือจางลงนะคะ ผลลัพธ์ที่ครีมได้นะคะ ครีมจะบอกว่ามันเกินความคาดหมายจริงๆ ฟอกทุกวันมั่นใจทุกเวลานะคะ มาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะคะ